สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป ใคร จนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัย อย่าป่วยสิ้นไรโรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะยิ่งแบ่งปันยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะ
หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน
ใครที่เข้ามาแล้วรายงานตัวได้นะคะ
หากใครคิดทอง
ขอให้ทองเต็มให้
หากว่าท่านนอนหลับ
ขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส
ขออวยพรให้
ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาเนี่ยเรามาลันลากันก่อน วันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะที่แดงจะมาแบ่งปัน ในคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะคะ วันนี้หัวข้อสุดยอดมากนะใครที่เจอแดงวันนี้โคตรโชคดีนะวันนี้เราจะแบ่งปันในเรื่องของ การทิ้งห้าสิ่งที่ฉุดรั้งเรา
อะไรให้สำเร็จ
ไม่ให้ไม่ให้ประสบความสำเร็จถ้าเราทิ้งห้าสิ่งนี้ได้
ให้รวยปังปัง
ชีวิตเราไปไกลแน่นอน
ขอให้ดัง
เดี๋ยว เรามาฟังกันว่า มันต้องทิ้งอะไรกันบ้างแต่ตอนนี้มาลันลากันก่อนนะคะ
ขอให้คน
จนจน กลายเป็นคนรวย
ขอให้
นุนนุนช่วยชีวิตปลอดภัยเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป สวัสดีค่ะคุณปูคุณปลา คุณเก่ง สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดแดงได้แบ่งปันใน Facebook นะฮะแต่วันนี้แดงแบ่งปันลงใน เพจ Facebook ของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวอะไรมัน
ก็ดีดีดี รวยปังปังปังดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย
รวยปังปังปัง
ปัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ไกลทุกที่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีทุกๆคนวันนี้แดงจะมาแบ่งปัน ใน ทิ้งห้าสิ่งนี้ที่ฉุดรั้งคุณ ให้สำเร็จช้าถ้าคุณทิ้งห้าสิ่งนี้ได้คุณจะประสบความสำเร็จได้เร็ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกันนะคะขอแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะคะ ชื่อ Natnarikun Onsumarng นะคะชื่อชื่อเล่นชื่อแดงนะคะอดีตก็เป็นพยาบาลวิชาชีพระดับชำนาญการนะคะปัจจุบันก็ ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้แดงจะมาแบ่งปันใน หัวข้อ ทิ้ง ห้าสิ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้เราประสบความสำเร็จถ้าเราทิ้งห้าสิ่งนี้ได้เร็วเราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วอันนี้คือเป็นการตื่นรู้ที่แดงได้จากการฟังคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะคะอย่างแรกที่เราต้องทิ้งถ้าเราอยากสำเร็จเร็วนะคะ อย่างแรกก็คือทิ้งอดีต ทิ้งอดีตนะคะเนี่ยอยากให้เห็นภาพนะคะอันนี้คือสมมุติเป็นอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต อดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต คนส่วนใหญ่ชอบพูดถึงแต่อดีต คนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือแม้แต่ตัวแดงเองนะที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราชอบพูดถึงอดีต อดีตเมื่อก่อนสามีเคยรัก ฉันมาก อันนี้พูดถึงอดีตนะปัจจุบันนะแต่พูดถึงอดีตนะ สามีฉันอะ เมื่อก่อนเคยรักฉันมากแต่ทำไมตอนเนี้ยไม่เห็นรักฉันเลย เมื่อก่อนอะ ไปไหน อ่าเขาหมาเห่าก็ยังด่าหมาแต่ตอนเนี้ย หมาเห่าอ่ะมาด่าฉันอีก คุณใส่ฟิลถึงอดีต มันจะส่งผลกับอนาคต คุณก็จะเป็นแบบนี้นะคะหรือได้ให้เห็นภาพง่ายๆอดีตบอกตัวเองเธอ เป็นคนไม่ประสบความสำเร็จหรอกทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ปัจจุบันนะคะเราบอกตัวเองว่าอดีตฉันทำอะไรไม่เคยสำเร็จหรอกทำไม่ได้หรอก ฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่สำเร็จฉันล้มเหลวมาตลอดมันก็จะส่งผลต่อผลลัพธ์ในอนาคตนะคะ หรือมองให้เห็นภาพง่ายๆอดีตปัจจุบันอนาคต อดีตให้ทิ้งอดีตเป็นศูนย์ อนาคตก็ยังเป็นศูนย์อยู่แต่ปัจจุบันคุณต้องร้อย คุณต้องลงมือทำปัจจุบันให้มันร้อยนะคะอดีตมันจบไปแล้วอดีตมันจบไปแล้วไม่ต้องไปพูดถึงมันมันจบไปแล้วคุณอยู่กับปัจจุบัน แล้วทำปัจจุบันวันต่อวันให้ดีที่สุด มันก็จะส่งผลถึงอนาคตให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่แดง ตื่นรู้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะชอบคร่ำครวญคร่ำครวญถึงแต่อดีต คร่ำครวญยังไม่พอฟีลลิ่งมาเต็มรู้สึก ไม่ทำไม่ได้ไม่สำเร็จจะทำงานอะไรใหม่ๆสักอย่างไม่ได้หรอกเธอทำไม่ได้หรอก เธอไม่เคยสำเร็จเลย ล้มเหลวมาตลอดทำอะไรก็ผิดพลาด ทำไม่สำเร็จแน่นอนคุณอยู่กับปัจจุบันแต่คุณคร่ำครวญฟีลลิ่งถึงอดีตตลอดเพราะฉะนั้น อนาคตผลลัพธ์คุณเป็นแบบอดีตแน่นอนนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากสำเร็จเร็วนะให้ทิ้งอดีต บอกตัวเองว่าอดีตมันเป็นศูนย์อดีตมันจบไปแล้ว อดีตมันจบไปแล้วฉันอยากได้ผลลัพธ์ในอนาคต ฉันก็ต้องทำปัจจุบันใหม่ทำให้มันดีที่สุดทำวันต่อวันให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์ในอนาคตเราถึงจะเปลี่ยนอันนี้คือสิ่งที่แดงตื่นรู้นะคะ อย่างที่สอง <coughs> อย่างที่สองนะคะก็คือทิ้งความกลัว คนส่วนใหญ่นะเหมือนแดงเหมือนกันเวลาจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเราก็มักจะกลัว กลัวโน่นกลัวนี่กลัวนั่น จริงๆแล้วความกลัวมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาเองนะคะความกลัวไม่มีอยู่จริง มันเป็นสิ่งที่เราจินตนาการมันขึ้นมาเอง เขาบอกว่าในหัวของเราอ่ะมันจะมีสองตัวอยู่ในคนเดียวกันเนี่ย ไอ้สมองด้านหลังเนี่ยเขาเรียกไอ้พวกมารดำมันชอบบอกตัวตัวเราว่า ทำไม่ได้หรอกสมมุติเราคิดจะทำอะไรใหม่ๆลุกขึ้นมาทำโลกออนไลน์ลุกขึ้นมาแบ่งปันอะไรสักอย่าง ไอ้สมองด้านหลังเนี่ยไอ้มารดำมันก็จะบอกเราว่าอย่าไปทำเลยทำไม่ได้หรอก ทำอะไรมาไม่เคยเห็นเธอประสบความสำเร็จเลย ทำอะไรมาก็ล้มเหลว ไอ้มารดำมันจะบอกทางออกนะฮะทางออกที่จะแก้ความกลัวตรงนี้คือใช้สมองส่วนหน้าที่เขาเรียกว่าไอ้มารขาวเนี่ย โดยการบอกตัวเองใหม่ใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ บอกมันว่าขอบใจนะที่บอก แต่บอกตัวเองใหม่ว่ากูทำได้กูสำเร็จได้ฉันทำได้แดงมึงทำได้แม่มึงทำได้ถ้ามีหนึ่งคนทำได้มึงประสบความสำเร็จได้บอกตัวเองใหม่ใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ ไอ้ให้ไอ้มารขาวที่มันเป็นสมองส่วนหน้าชนะไอ้มารดำที่มันเป็นสมองส่วนหลังให้ได้เมื่อคุณใส่มันบ่อยๆใส่มันบ่อยๆยี่สิบเอ็ดวัน ไอ้มารดำมันก็ยังอยู่นะแต่ว่ามันจะเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนมันไม่มีผลอะไรกับคุณอีกต่อไป แต่มันต้องฝึกมันต้องฝึกแล้วการที่จะเอาชนะความกลัวที่แบบ ได้ เด็ดขาดเลยนะคือคุณต้องลงมือทำ คุณต้องกล้าที่จะลงมือทำกลัวที่จะออกมาไลฟ์สดใช่ไหมกลัวที่จะออกมาหน้ากล้องใช่ไหมกลัวที่จะทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมกล้าบอกตัวเองฉันทำได้ฉันทำได้นับในใจก็ได้ห้าสี่สามสองหนึ่งกูทำได้แล้วก็ทำเลย แล้วพอคุณทำครั้งแรกมันยังไม่ perfect หรอกไม่ยังไม่สมบูรณ์มันยังไม่ดีหรอก แต่คุณได้ชนะตัวเองแล้วไง yes ฉันชนะตัวเองนะเว้ย แล้วคุณก็ทำต่อทำต่อทำต่อ มันเหมือนเราปั่นจักรยานครั้งแรก มันก็ยังทำไม่ได้หรอกแต่เราไม่หยุดที่จะปั่น เราไม่หยุดที่จะกลัวเจ็บเราก็ปั่น ปั่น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 ไปจนเราเป็นพอเราเป็นปุ๊บมันก็เป็นนิสัย หลักการเดียวกันวันนี้เรากลัว มันกลัวจากอะไรไม่รู้บางคนยังไม่รู้เลยว่ากูกลัวอะไรวะเนี่ย สิ่งที่เรากลัวคือเราคิดไปก่อนคิดไปเองเพราะฉะนั้นถ้ากลัวเอาชนะความกลัวด้วยความกล้าลงมือทำลงมือทำ ทำสม่ำเสมอสม่ำเสมอมันจะเป็นนิสัยติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวัน แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็นสันดานเขาเรียกว่าสันดานด้านดีสันดานของคนสำเร็จ อยู่ที่เราถ้าเราเลือกที่จะประสบความสำเร็จเราก็ลงมือทำ เพื่อให้ตัวเองได้ผลลัพธ์ ถ้าคุณทิ้งความกลัวตรงนี้ให้เร็ว รับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็ว การทิ้งความกลัวที่แม่งมันสุดยอดที่สุดคือ ลงมือทำ ลงมือทำสม่ำเสมอทุกๆวัน อยากสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เราต้องลงมือทำสิ่งเล็กๆทุกๆวัน แล้วพอเราลงมือทำมันบ่อยๆมันบ่อยๆมันจะเกิดเป็น habit เป็นนิสัยเป็นสันดานแล้วเราก็จะถึงแม้เราจะทำอะไรใหม่ๆทุกคนมีความกลัวเราไม่สามารถเอาความกลัวออกจากตัวเองได้ ความกลัวก็ยังอยู่กับเรา แต่ว่าเราจะสามารถสยบมันได้แค่นั้นเอง คนสำเร็จทุกคนมีความกลัว แต่เขาทำทั้งๆที่กลัวเขาทำทั้งๆที่ไม่พร้อม แล้วเขาก็ชนะมันชนะมันไปทีละช็อตช็อตแล้วเขาก็ yes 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 แล้วพอเขาทำมันบ่อยๆ เขาก็ สามารถที่จะได้ผลลัพธ์ได้เร็ว นะคะอย่างที่สามที่เราต้องทิ้งถ้าเราอยากสำเร็จเร็ว ก็คือ ข้ออ้าง ผลัดวันประกันพรุ่ง อันนี้เมื่อก่อนแดงเคยเป็นเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ จะไลฟ์สดเหรออืมไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยทำ พอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ แล้วมันก็สะสมเป็นนิสัยสุดท้ายเราก็ไม่ทำสักทีแล้วยิ่งเราไม่ทำเราจะยิ่งตัวเล็กตัวน้อย ยิ่งแบบ หดเขาเรียกว่า หดตัวเล็กตัวน้อยไม่มีพลัง ทางออกบอกตัวเอง ทำวันนี้แหละ แม่งทำวันนี้แหละดีไม่ดีช่างมันกูจะทำทำก่อนทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปรับ ทำไปก่อน พอเราลงมือทำแล้วเราจะ ได้เรียนรู้จากการลงมือทำเองครั้งแรกมันไม่ดีมันทุกคนมีเดวันไม่มีใคร สมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก ไม่มีดีที่สุด มันมีดีได้อีกดีได้อีกดีได้อีกไปได้อีกไปต่อได้อีก บอกตัวเองอย่างนั้นว่าเฮ้ยกูทำได้ทำได้ครั้งนี้สุดยอดเว้ย แต่ว่ากูต้องทำได้ดีกว่านี้อีกวันนี้สุดยอดว่ะแต่ว่าต้องทำได้ดีกว่านี้อีก มันต้องบอกตัวเองแบบนั้น แล้วก็ลงมือทำทำต่อทำต่อทำต่อต่อเนื่องทุกๆวัน ยิ่งคุณทำติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันมันจะกลายเป็นนิสัยเป็นสันดาน ของคนสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ อย่างที่ อย่างที่สามแล้วใช่ไหมอย่างที่สี่ที่ควรทิ้งก็คือทิ้งข้ออ้าง เมื่อกี้แดงบอกไปแล้วใช่ไหมว่าทิ้งข้ออ้างในการประสบความสำเร็จ ทิ้งข้ออ้าง แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือทิ้งความไม่มั่นใจ อันนี้ข้ออันนี้ข้อสี่แล้วนะทิ้งความไม่มั่นใจ บางคนก็ความไม่มั่นใจมันจะมีอ่าสองอย่างคือไม่มั่นใจภายนอก หนูไม่สวยอ่ะหนู หน้าเป็นสิวอ่ะหนูแต่งตัวไม่ดีอ่ะหนู โน่นนี่นั่นนะไม่มั่นใจ ทางออกของคนไม่มั่นใจภายนอก คุณแต่งตัวไม่ดีคุณก็หาซื้อเสื้อผ้าที่มันดีๆดูดีก็ดูดารงดาราดูใครก็ได้อันนี้อันนี้บอกตัวเองนะอันนี้ได้จากการเรียนรู้มหากาพย์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวันแล้วก็บอกตัวเองคุณก็หาดูสิคนเขาสำเร็จอ่ะเขาแต่งตัวกันยังไง อ่าเราก็หามาซื้อซื้อมาใส่ ก็ไม่ต้องเอาราคาแพงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ดูดีได้นะคะไม่เคยแต่งหน้าก็แต่งไม่เคยทาปากก็ทา ไม่เคยติดขนตาเราก็ทำไม่เคยเขียนคิ้วเราก็ทำ มันคนมันพัฒนาได้นะมันทำได้ภายนอก แต่งตัวไม่ดีก็แต่งให้มันดูดีภายนอกมันเปลี่ยนแปลงได้ นะถ้าเราเลือกที่จะเป็นคนสำเร็จถ้าเราเลือกที่ผลลัพธ์ ส่วนภายใน ถ้าเรามองดูแล้วว่าเรายังไม่มั่นใจ ทางออกคือใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ให้สมองส่วนหน้าเนี่ย ไอ้มารดีอ่ะมารขาวอ่ะมันชนะไอ้มารดำสมองส่วนหลังเพราะไม่งั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะบอกเราอยู่นั่นแหละทำไม่ได้หรอกเธออ่ะไม่สวยเธอดูไม่ดีเพราะฉะนั้นจะต้องเอาให้สมองส่วนหน้าคือมารขาวเนี่ยโดยการบอก ฉันสวยฉันดูดีฉันทำได้ฉันมั่นใจ ใครคนอื่นทำได้กูก็ทำได้ บอกตัวเองนะแล้วก็สังเกตว่าคนที่เขามั่นใจอ่ะ เขาบุคลิกยังไง จากเมื่อก่อนไม่เคยกล้าสบตาผู้คน ไม่เคยกล้ามองกล้องคุณก็มองที่กล้องสบตาผู้คน มันไม่ตาย หรือถ้ายังไม่กล้าสบตาผู้คนคุณก็ฝึกตัวเองจากการมองหน้ากระจกแล้วบอกตัวเองแดงมึงทำได้มึงสุดยอด คนอื่นทำได้มึงก็ทำได้มึงมั่นใจ ใส่ภาษาไปก่อนมั่นใจทั้งทั้งข้างใน มั่นใจหรือ แต่ข้างนอกคุณต้องใส่ภาษาใส่ feeling เขาบอกว่าความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลัง คุณต้องรู้สึกไปก่อนว่าคุณเป็นคนมั่นใจคนมั่นใจพูดจาฉะฉานพูดจาเดินแบบไหนมั่นใจแบบไหนคุณก็ไปดูบุคลิกคนที่เขามั่นใจอ่ะเดินตัวตรงพูดจาฉะฉาน กล้าสู้คนสู้กล้อง มันฝึกได้ มันฝึกได้ลิงยังฝึกได้นะเราเป็นใคร เราเป็นคน เราก็ฝึกได้อันนี้บอกตัวเอง ลิงมันยังฝึกได้ไหมเราก็ต้องฝึกได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือ ถ้าเราทิ้ง ข้อนี้อีกข้อหนึ่งนะเราจะประสบความสำเร็จได้เร็ว ก็คือทิ้งการพูดติติงผู้อื่น การพูดนินทาว่าร้ายคนอื่น ด้วยการ พัฒนาตัวเอง แทนที่เราจะเอาเวลาไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาเมาส์มอยซอยหยวก ว่าร้ายคนนั้นคนนี้โน่นนี่นั่นไปวันๆเราเอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเองดีกว่าดูคลิปดีๆดูคนสำเร็จดูวิธีคิดคนสำเร็จคนสำเร็จเขาคิดยังไงเขาทำยังไงเรา เอามาลงมือทำพัฒนาตัวเอง ถ้าเราเลือกที่จะสำเร็จแล้วมีผลลัพธ์ แต่ถ้าเราไม่ได้เลือก เราก็อยู่เหมือนเดิมไม่ทำไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนินทาเหมือนเดิมเมาส์มอยซอยหยวกสนุกกว่า อันนี้แล้วแต่เราอันนี้บอกตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทิ้ง ห้าสิ่งนี้นะเราจะสำเร็จได้เร็วห้าสิ่งที่มันฉุดรั้งไม่ให้เราสำเร็จเร็วถ้าเราทิ้งเนี่ยเราสำเร็จ ได้อย่างรวดเร็วแน่นอนสปื๊ดสปาร์ตแน่นอนนะคะอย่างแรกก็คือทิ้งอดีตอดีตที่มันผ่านไปแล้ว อดีตไม่ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จ ทิ้งมันไปอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันแล้วทำวันต่อวันให้ดีที่สุดแล้วมีความสุขในระหว่างวันมีความสุขในระหว่างการลงมือทำนะคะอย่างที่สองก็คือทิ้งความกลัว ความกลัวไม่มีอยู่จริง ความกลัวเป็นแค่สิ่งที่เรา จินตนาการมันขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากชนะความกลัว อย่างแรกคือใส่ภาษาใหม่ ใส่ภาษาดีๆให้กับตัวเองใส่ภาษาบวกๆให้กับตัวเองฉันทำได้ฉันสุดยอดฉันยอดเยี่ยมกูทำได้ภาษาอะไรก็ได้ภาษาพ่อขุนก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึก feel feel good รู้สึกดีแล้วก็การชนะความกลัวที่ ดีที่สุดคือการกล้าลงมือทำ ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะ perfect ทำไปก่อนทำไปเลย ทำแล้วก็พัฒนาทำแล้วก็พัฒนาเดี๋ยวเราจะจับ trick ของเราได้เอง อย่างที่สามก็คือทิ้งข้ออ้างต่างๆไว้ก่อนพรุ่งนี้ ค่อยทำโน่นนี่นั่น ทางออกคือลงมือทำทันที เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้คิดอะไรได้จะทำทำเลย และเดี๋ยวเราจะชนะมันไป และอย่างที่สี่ก็คือทิ้งความไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจภายนอกคุณก็หาเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวให้มันดูดีให้อยากออกมาพบปะผู้คน ถ้าเราไม่แต่งตัวนะเราก็อยากจะอยู่แต่บ้านอยากอยู่แต่ที่เดิมไม่อยากออกไปไหน แต่ถ้าเราแต่งตัวดูดีเราก็อาจอยากจะออกมาไลฟ์อยากจะออกมาโชว์อยากจะออกไปช้อปปิ้งอยากจะออกไปทำนั่นทำนี่นะ ส่วนภายในก็บอกตัวเองถ้าไม่มั่นใจจากภายใน ใส่ภาษาบวกบวกนะเขาเรียกว่าเอาชนะไอ้มารดำนี้ให้ได้โดยให้ไอ้มารขาวสมองส่วนหน้าเนี่ยบอกมันก็คือใส่ภาษาใส่ภาษาบวกบวกทำได้มึงทำได้มึงมั่นใจมึงสุดยอดใส่ไปเลย และสุดท้ายคือ ทิ้ง ไอ้พวกนินทาติติงคนอื่น แล้วเอาเวลามาพัฒนาตัวเองอันนี้คือสิ่งที่แดงได้นะสิ่งที่แดงได้ตื่นรู้จากมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน ของครูสิตานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบนะคะตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กลับมาดูย้อนหลังนะแดงเชื่อว่าคนที่เจอแดงวันนี้เป็นคนที่โคตรโชคดีนะคะ แล้ว ก่อนนอนนะคะอย่าลืมขอบคุณตัวเอง ขอบคุณนะขอบคุณที่เธอยังอยู่กับฉันมาสี่สิบเก้าปีขอบคุณที่เธอแข็งแรงขอบคุณที่เธอ เอ่อพร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาขอบคุณที่ เธอลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสำเร็จของตัวเธอเองของครอบครัวขอบคุณนะแล้วก็ใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ เธอทำได้ฉันทำได้ฉันสุดยอดฉันสำเร็จได้ฉันเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ แล้วก็หลับไปพร้อมกับมัน นะคะก็ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะขอคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาได้หรือหาดูใน YouTube ได้นะ search คำว่า มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะคะแล้วทำตามวันละหนึ่งคลิปวันละหนึ่งคลิปนะแล้วเรา แดงเชื่อมั่นว่าทุกคนชีวิตเปลี่ยนแน่นอนจะเกิดมหัศจรรย์กับเราแน่นอนนะคะ ขอแค่ลงมือทำ สม่ำเสมอทุกๆวันเชื่อมั่นว่าทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในชีวิตกันอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเวลาเดิม กดติดตามไว้นะคะก็จะได้เด้งมาว่ามาตอนไหนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย Love you สวัสดีค่ะ